วันนี้เรามาดูที่ดินแปลงสวยถมแล้ว ขนาด 200 ตารางวา ในซอยทวีวัฒนา 9 ใกล้สนามหลวง 2 เริ่มต้นจากถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เส้นทางมุ่งสู่ทางบรมราชชนนี ผ่านตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ทางด้านซ้าย เลี้ยวเข้าสู่ซอยทวีวัฒนา 9 ผ่านศูนย์เยาวชนทวีวัฒนาทางด้านขวามือ และตลาดสนามหลวง 2 จตุจักรฝั่งธนตามลำดับ วิ่งตรงไปตามทางผ่านโครงการกัสโต้เพชรเกษมทวีวัฒนาทางด้านซ้ายมือ เริ่มชะลอรถอีกประมาณ 100 เมตร ที่ดินจะอยู่ในซอยสินพัฒนาธานี 1 ซึ่งจะอยู่เยื้องกับร้านชูการ์บูคาเฟ่แอนด์ทิกเทอรี่ เข้าไปในซอยสินพัฒนาธานี 1 ประมาณ 40 เมตร เลี้ยวขวาแยกแรก วิ่งตรงไปประมาณ 120 เมตร อยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่ดินที่เราดูแลจะประกอบด้วยที่ดิน 2 แปลง เนื้อที่แปลงละ 100 ตารางวา รวมเป็นที่ดินทั้งหมด 200 ตารางวา ถมแล้ว หน้ากว้างประมาณ 20 เมตร ลึก 38 เมตร จากซอยสินพัฒนาธานี 3/1 ถึงซอยสินพัฒนาธานี 3/3 อีกด้านหนึ่ง จึงทำให้ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวย เหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัย ถนนทั้งสองซอยเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 4 เมตร ที่ดินด้านซอยถนนสินพัฒนาธานี 3/1 อยู่เยื้องกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้น และมีการสร้างที่พักอาศัยตลอดทั้งซอย สภาพแวดล้อมดีไม่เปลี่ยว หน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางทิศเหนือ ส่วนที่ดินด้านถนนซอยสินพัฒนาธานี 3/3 หน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยู่เยื้องกับบ้านเดี่ยวที่สร้างอยู่บนพื้นที่ขนาดใหญ่ สภาพแวดล้อมดีเช่นเดียวกัน ที่ดินดี ทำเลดี สภาพแวดล้อมดี เหมาะแก่การสร้างที่พักอาศัยในราคาดีๆ ต้องที่ดินแปลงสวยในสินพัฒนาธานี ซอยทวีวัฒนา 9 แปลงนี้เท่านั้น